ปัญหาผิวหน้ามีเยอะไม่สิ้นสุดจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยที่หน้าผากก่อนวัยอันควร รอยตีนกา ผิวหน้าแห้งลอกเป็นขุยๆ รอยสิว ริ้วรอยร่องแก้ม รูขุมขนกว้าง สีผิวไม่สม่ำเสมอ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าทุกคนได้ใช้ CLYN Anti Wrinkle Serum มีส่วนผสมของ SNAP แปด ช่วยลดริ้วรอย ไฮยา แปด โมเลกุล ช่วยเติมน้ำให้ผิวนุ่มอิ่มฟู Pep-coll ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิว วิตามิน บี สาม ช่วยผิวกระจ่างใส เซรั่มตัวนี้นะคะจะออกฤทธิ์คล้ายๆโบท็อกซ์ลดริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีลาสติน ช่วยกระชับผิวและรูขุมขน ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ลดฝ้ากระรอยดำรอยแดง ช่วยบำรุงผิวแห้งเสียให้กลับมานุ่มชุ่มชื้น และยังมีงานวิจัยรองรับปลอดภัยแน่นอนค่ะ ตอนแรกคือตื่นเต้นมากที่จะได้ลอง และพอทาไปหนึ่งชั่วโมงแรกเนี่ย เฮ้ยผิวหน้ามันตึงขึ้นจริง จากที่ผิวแห้งลอกเป็นขุยๆตอนต้น ก็ชุ่มชื้นขึ้น รูขุมขนเนี่ยก็กระชับมากขึ้น หน้าเนี่ยอิ่มฟูกระจ่างใสมากขึ้น ริ้วรอยร่องแก้มเนี่ยก็เริ่มหายไป และหลังจากใช้ต่อเนื่องหนึ่งสัปดาห์นะคะ ริ้วรอยตื้นยังเห็นได้ชัดมากๆค่ะ ติดใจจนใช้มาเรื่อยๆ ผิวหน้าอิ่มน้ำมากๆ ริ้วรอยที่เป็นเส้นๆก็ค่อยๆหายไป มีขวดเดียวเนี่ยไม่เคยพอจริงๆค่ะ ใครที่มีปัญหาผิวอยู่ต้องรีบลองตัวนี้เลยนะคะ เห็นผลดีเกินราคามาก